สวัสดีครับพี่น้องสุขุสุคนสมองสุบอลครับที่กำลังติดตามรับชม คลิปของอนันต์ออนทัวร์ครับวันนี้กับผ้ามาพยุงฟาร์มครับพี่น้อง ถ่ายหน้าหนาตันๆแบบนี้นะครับเด้ออยู่พยุงฟาร์มมื้อนี้มี ชุดแพ็คคูงามๆสวยๆครับเนาะ เบิ่งกันบ่หลายแต่ว่าเน้นๆคุณภาพนะครับอยากดูว่างามเบิ่งอยู่นี่นะครับเนาะนี่ครับชุดจัดโปรชุดแพ็คคูมีเนาะพี่น้องเนาะจะมีกันอยู่2คู่2เบอร์เนาะแพ็คคู่ พอพันละลอครับอายุน้อยๆครับเด็กน้อยนะครับเด้อหนอกตั้งโจโก้เอา กสิผ้าอะไรเบิงราคานะครับเนาะ ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีป้านั้นละกะสวัสดีนะครับ FC ของพยุงฟาร์มของช่องอนันต์ออนทัวร์ทุกๆท่านนะครับ มื้อนี้มาพอกันไว้อีกคือเก่าครับ น่าจะขามไปมือเว้นมือแล้วมั้งตอนนี้
ครับผม
มือเว้นมือแล้วครับ แล้วก็ขอบคุณนะครับ คลิปที่แล้ว EP ที่แล้วสำหรับท่านที่บ่ทัน นะครับ แล้วก็เบิดก่อนนะครับ แล้วก็ท่านที่มาแล้วบ่ได้งัวท่านที่มาแล้วบ่เห็นเพราะว่านี่ก็บ่ได้โทรแจ้งกับเพิ่นจับพิกัดแล้วเพิ่นมาเลยนะครับ แล้วก็สั่งไว้ก็หลาย เพราะฉะนั้นมื้อนี้สิพาไปเบิ่ง หลายหลายตนหลายโตไข่ปลานั้นนี่พาพี่พาน้องไปเบิ่งนะครับกาว่ามันคดีที่สุดการประกันที่เขานะครับ ประกันที่ 2 เดือนตำหนิภายนอก ตำหนิภายใน 1 เดือน งัวทองกะทิให้ตรวจท้องภายใน 1 เดือนนะครับ หลังจากที่เอางัวจากพยุงไปแล้ว ซึ่งงัวทองของทุกตัวของพยุงนี่ตรวจโดยการผ่านคลิปอุลตราซาวด์แล้ว มีคลิปให้เบิ่งทุกตัวนะครับงัวตัวใดมีใบพยุงก็สิว่ามีใบตัวใดบ่มีใบก็คือบ่มีนะครับ มื้อนี้มีโปรหลาย มีของดีของงามแต่ว่าตอนนี้กำลังสั่งให้ พิตตี้ก็เลขาไปหาอยู่ครับ แล้วก็ฝากไว้ก็ครับ ขุมเมา นะครับ ขุมหรือเมา ขุมหรือเมานะครับ SML มีสี ดำสีน้ำตาลนะครับ ตอนนี้ก็ยังส่งราคาอยู่กะ490 บาท ส่งฟรีทั่วประเทศนะครับ เก็บเงินปลายทางครับผม
ครับผม เอาขันอยากได้โทรมาบ่ได้ครับไปช่องทางติดต่อ
อยากได้นะครับ โทรมาที่ 0927170886 นะครับผม แล้วก็เบอร์1 0621298031 นะครับ
หรือมาหนาคอกับมาบ้าน
เบอร์มากับมาหน้าคอกแล้วก็พยุงฟาร์มอยู่บ้านโคกสูง ตำบลนาคามอำเภอวาปีปทุมมหาสารคามครับผม
ครับนี่คือช่องทางการติดต่อนะครับเนาะ
แม่นครับ
นะครับบัญชีภาพพี่น้องเลยเบิ่งราคาครับบัดนี้เริ่มกันจาก ตัวนี้เลยเนาะ
แม่นครับ
ย้ำมาไกลๆครับตัวที่หนึ่ง
อันนี้น้องมามี่ว่าแม่น้องขนุนนะ <laughs> น้องมามี่
น้องมักมี่
น้องมักมี่
เป็นงัวบามัน
บ้ามันหัวนี่ว่าเป็นม.1ครับ
หน้าหนา
นาน
อายุจักเดือนเนาะครับนี่
ตอนนี้14จะเข้า15ครับ
โอ้มันหนาครับข้อหนาครับเนาะ
แม่นครับ
14สิเขา15 เดือนเป็นลูกพ่อใดหน่อย
บ่ทันได้เต็มสาวด้วยครับ บ่ทันได้เต็มสาวแล้วก็ แขวก็ยังเป็นงัวแขวพึ่งขึ้น พึ่งขึ้นแขวนะครับก็อยู่ประมาณ 14-15 เดือนเป็นลูกของ
ครับผม ครับ
KF31 ครับ
นี่พี่น้องอ้าวพ่ออยู่ใสมักอยู่หันครับลูกสาว KF31 นี่ครับประเภทไทยหนาโค่นหางยิ่งใหญ่ครับเกียรติ
หน้าในปานมุงว่าถึกด้วยครับ
พรีเมียม คอเชียงขา
ยังบ่เต็มสาวนะครับนี่140บวก
งามงาม ความสูง
140บวก
เห็นเนาะ140บวกเนาะ
แม่นครับ
พี่น้องครับอยากได้ไปเป็นแม่พันธุ์แม่บอกแม่คอกแม่ลักสืบเปล่านอแนวมันครับนี่อย่าลืม ราคาได้ครับนี่
เอาโปรไปตั้งปีเลยครับแล้วโปรทุกโปรวันนี้ ส่งฟรี100กิโล
ส่งฟรี100 โลทุกโต
ถ้าให้ส่งในวันที่จอง เก็บเงินปลายทางครับ แต่ถ้า มือเขาสมมติว่าสั่งมือนี้
อีก 2-3 มื้อค่อยไป
อีก 2-3 มื้อไปพยุงขอมัดจำไม่เกิน 1,000 บาท
นี่คือเงื่อนไขเนาะ
แม่นครับเพราะว่าอย่าง บางเทือมาพร้อมกันโทรมาพร้อมกัน10 สายผมถ่ายอยู่3 มื้อบัตรผลสุดท้ายว่าบ่เอาผู้เพิ่นมาเอาเพิ่นบ่ได้เพิ่นก็กลับคืนมันก็เสียเที่ยวเสียเวลาเพิ่นครับ
ครับผม ตัวนี้ครับราคาเปิดอยู่ที่
พิเศษครับ เอาอิงแบบเป็นง่วงงามสมัยตะกี้แหละแต่ว่าสมัยตะกี้นี่
โอ้หลายครับ
ไทยกับปานนั้นมีแต่รุ่น 4-5 หมื่นละ
รุ่นนี้ราคาหลายบาทด้วยครับนี่รุ่นนี้
แม่นครับแม่นเดี๋ยวนี้กะง่วงงามบ่โตหรอกครับแต่ว่ากะสิบ่แข็งคือเก่า
แต่ราคาบ่สูงส่ำเก่า
แม่นครับบ่สูงแล้วก็คำว่าโปเอาที่พอใจบ่พอใจถือแพงพี่น้องเบิ่งเอา
ครับผม
ถือแพงบ่ได้การันตีว่าสิดีหรือบ่ดีนะครับ แต่การันตีการประกัน ว่าประกันหน่อยหรือประกันหลายประกันจริงหรือเปล่านะครับผม
ครับ
พิเศษ จัดไปครับสาวเก่าครับ
โอ้ <laughs> ว้าวเลยพี่น้อง มีว้าวมีอึ่งมีถึงคือเก่าครับ29,000ครับงัวเกลียดนี่ครับพี่น้องกับเฝ้าครับ
บ่ทันได้ผ่านการผสมเลยครับ
เป็นงัวสาวน้อยอยู่เด้อครับเด้อ
ว่าสาวน้อยอยู่แต่มันโตดีอะว่าไงครับ
นี่หน้าตาครับ
หนังหนาตึบ
หน้าตาเบิ่งข้อด้วยครับเด้อพุ่นน่ะ
ว่าเป็นงัวผูเหรอครับเบื้องข้างหน้า
ข้อนี่หนาครับย่นลูกสาว KF31 เอกสารครบเด้อครับ
ครับ
ขาซื้อขาเหยียดน้ำใต้น้ำล่างครับบาทเนี่ยโอ้ย้อนโอนต้นคือกัน เปิ้นขาใหญ่ครับตัวนี้งัวดูกใหญ่ขาใหญ่เด้อพี่น้อง
พัวหางกับงี้ครับ
มาเบิ่งท้ายครับบัดนี้ ท้ายไม่เบอเปิงเซิงนะครับท้ายเปิด นุ่นๆโค่นหางไงครับ เพิ่นโค่นหางโอ้กลมใหญ่ครับโค่นหาง นมติปิ น้อยๆเด้อครับเอานี่เลี่ยมนี่ครับ นี่สวยเด้อครับเด้อ29,000ครับ นี่ราคาโปร
ราคาโปรเลยครับ
คือพี่น้องส่งเองจะเขาส่งให้ละแต่เสียค่ารถเอง
แม่นครับ แม่นครับ
บานนี้ส่งให้100ฟรี100 โล
ฟรีอีก100 โลครับ
นี่คือ เด็ดเลยครับเด็ดเลย งัวเกล็ดงามๆสีครับนี่
อันนี้
ราคา
8 ขีดนะครับบ่ทันได้ล้างบ่ทันได้อาบไม่
แบบนี้ก็ค่อนข้างจะ หายากจักน้อยเด้อครับเด้อ
แม่นครับ
พอเป็นงัวเลี้ยง
ครับผมแล้วส่วนรถรับส่งนะครับของพยุงบ่มี แต่ของพยุงมีทีมงานคือว่ามีรถร่วม
รถรวมหลายคันอยู่
แม่นครับรถ6 ล้อกิโลละ20 บาท กะเหมาได้เว้าได้ก็ได้ครับแล้วนี่6 ล้อตอนยาวก็ใส่ได้ประมาณ
20 อยู่หกล้อ
20 ตัวประมาณ20 ตัวนะครับแล้วบัดนี้
กันออนไลน์
รถกระบะ มีทั้งแคบทั้งบ่แคบครับมีแต่งสิ่งทั้งบ่สิ่งอันนี้กับ
ครับ
VIP ได้ตลอดกับกิโลละ15 บาทครับ
เอาครับ มักสั่งจองมั่งลำหางดีตรงซื้อเหยียดดี
ขวางพวกใหญ่ครับ
ค่อยหางอุลัว
พวกใหญ่พวกยาวหนู
นี่ครับโอ้ หนังหนาเด้อตัวนี้เด้อพี่น้องหนังหนางาม
หัวใหญ่ปันหมอหนึ่งครับ
งาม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  เนี่ยเนื้อออกเป็นมัดเป็นมัดเลยเนาะ
แม่ครับ
นี่คือเบอร์ที่1ครับ ต่อมาเบอร์ที่2ครับบ่ลื่นกัน
เบอร์ 2ครับ เบอร์2เป็นลูกสาวสติงเล่ครับ
เบอร์2ลูกสาวสติงเล่นางามครับ
อายุเดียวกัน14 15กันครับ
อายุ14-15 เดือน
อันนี้ว่าท่านได้แก่นะครับแต่ว่าแม่เพิ่นเป็นง้อลูกกระทบมันโค้งสั่งไง
บานี้สูง โอ้ตัวนี้สูงกว่าตรงหัน
145บ่ขาดครับยาวกว่า
ตัวนี้ได้ยาวได้สูง
แม่นครับ
เด้อครับเด้อ
ได้ไง
ตัวสีบัวแดงปานใด
สีบ่เข้ม
สีบัวเข้มซะแมวหันแต่ว่าติดโบด
แต่โบด ครับเครื่องดำหูดำ
แต่ว่าเหลี่ยมตรงเหลี่ยมโตเหลี่ยมโค้งเหลี่ยมขาดีหมดเด้อครับเด้อคอเล็บนี่ซักดี เครื่องนี่ดำปื้อๆครับนี่เบิ่งโค่นหางเลยครับนี่หางซื้อตรงเหยียด
งามเลยครับนี่
โอ้ตัวนี้ใหญ่ ใหญ่ยาวสูงครับตัวนี้
ใหญ่เงา แล้วบ่แม่นงัว2 3 4 ปีเลยครับมันเป็นงัวสาว14ที่มาเดือนเพราะหยัง งัวเนี่ยพยุงสิเบิ่งแขวซะส่วนหลายแขวนี่ คือว่าเป็นแขวฟันน้ำนมหรือว่าเป็นฟันแท้หรือว่าฟันหยังหรือว่าเบิ่งเนื้อหนังแล้วว่าพอพยุงยังเบิ่งฟันเพราะฉะนั้นงัวตัวนี้บ่ทันได้ผ่านการผสมด้วยครับ เป็นงัวบ่ทันได้เตรียมสาวแต่เป็นงัวของสาวไงแล้วแขวหัวถ้าขึ้นบ่ทันได้เตรียมทำครับแขวคู่กันอยู่ประมาณ14 15 เดือนตามใบเกิดครับ
ครับ เบอร์ที่2นี่เปิดราคาเวลาไหมครับ
พิเศษไปอีกครับ สาวเก่าครับ
โอ้เด็ดครับ หางัวเลี้ยงครับอย่าลืมครับ29
มีอึ่งครับมีอึ่ง งามครับงามงามหนาเงาเอาไปเลี้ยงครับเลี้ยงได้
ใหญ่สิเนาะ
ไงงามครับ
ใหญ่แล้วก็ยาว
กระดูกกระไงแข้งขากระไง
ใหญ่แล้วก็ยาวนี่ครับมุมไกลๆจากน้อยนะพี่น้องเนาะ
ครับ
เทิงใหญ่เทิงยาว เทิงสูง อ่ะครับคุ้มค่า ราคา 29,000 นะครับเนาะอันนี้คือเบอร์ที่2แล้วครับเนี่ย
ฟรี100 โลเหมือนกันครับส่งฟรี100 โล
ต่อมาเบอร์ที่3
เบอร์3ครับ
โอ้หนาตึบ
มาเบิ้งหนาหนาหนังหนัง
ทึ่งหนาทึ่งหนังงานหนังหนาเพิ่นนี่เนาะ
อันนี้เป็นงัวบ้านงัวบ้านอย่างคืองัวในของน้ำบ้านเพิ่นนะครับแล้วบัดนี้ผู้เฒ่าเนี่ยบ่สนนอดเขาครับนะ
โอ้ สีแดงจึงคืง
แม่นครับแล้วบัดนี้เพิ่นก็บ่ได้อีหยังมั้งกะธรรมดาแต่ว่าคืองัวนี่มันขังไว้ในคอกกับแม่นะครับอยู่กับแม่กับน้อง แต่ว่าหนังนี่ไม่ต้องสืบครับแม่ประกัน150บวกครับแม่มัน
อ๋อ แม่ตัวนี้150บวกความสูง
แม่นครับ150 บวกพยุงเห็นอยู่ครับ นี่ครับ
ป้าดถ่ายไหม
หนา หนาตึ๊บ
ถ่ายหนาคักหนาเนี่ย
ตัวนี้ เป็นลูกของ นิ้วสติงครับ
ลูกสาวนิวสติง
ลูกสาวนิ้วสติงครับนี่
อายุจักเดือนเนาะครับนี่
อายุได้14 เดือนครับ 13 13 ถึง
อายุ
14 เดือน
13-14 เดือน
เพราะอย่าง ฟันน้ำนมกิ๊กลีดครับนี่ครับเป็น
ตัวนี้ได้เลิกได้เง่าครับพี่น้องหลังนี่นอนได้ดิครับนี่
อันนี้ฟันน้ำนม
หลังนอนได้เลยเป๋
นะครับเป็นฟันน้ำนมอยู่ด้วยครับพี่น้อง
เง่าคักเด้อนี่สันเป็นตา ได้หลายเนาะสันเลย
แม่นครับ
มันยาวอ่ะพี่น้อง
มันเป็นงัวใหญ่งัวหนาแต่ว่ามันเป็นเขียวฟ้าน้ำนมอยู่ครับนี่
เมืองไทยเบิ่ง
เขียวน้อยๆขึ้นเต็มอยู่ครับ
ไทยเต็มมือกึก
เลือก สีเข้ม
สูงนี่
140
140โอ้พี่น้อง หนาหึงเด้อตัวนี้ยาว
นี่ครับ
ซึ่งสีแดงพร้อม
กะบวกลบ140บ่ขาดครับแต่ว่าเป็นติดมันหลายหนังหลายหนังไง สีเข้ม
สีดีน้ำแต่น้ำล่างครับ บานีเพื่อนนี่เบอร์3นี่เปิดไว้ราคาใดครับเบอร์3นี่
เบอร์3 27ครับ
โอ้พี่น้อง 27,000
บนนั้นหนาจังซี่แหละครับนี่นี่ครับ
นี่ครับ
หูหูด้วยครับนี่
หาหมูหนังหลายๆซีนหลายๆเนี่ยเนาะไปเลี้ยงเนาะ
หลังนอนได้ครับ
ออกลูกมากก็สิหนาคือเพิ่นนี่ตัว
เมียนครับ
น้ำใต้น้ำรางหลังนี่อู้เป๋ครับ
27ครับตัวนี้ส่งฟรีอีก100กิโล
นี่ครับ 27,000 ส่งฟรีอีกพุ่นอ่ะ
ที่ออกเป็นงัวดูกหมูแน่ได้อครับตัวนี้แต่ว่าหนังเพิ่นหลายเบิ่งหนังคอแล้วครับ
มันเนื้อหลายหนังหลายแล้วก็ลำตัวยาว
หนังจุ่มพี่ครับปื้อหนังเบิ่งพี่น้องนี่มันต้องยังสี่งัวเลี้ยง
อันยะนี่ตีเนาะ
เอาไปรูป
พุ่ม
แม่นครับหู้ครับ
พุ่นน้ำราง ขาใหญ่ครับพี่ครับ โคนหาง นี่เบอร์ที่3ครับพี่น้องเบิ่งอยู่ อย่าได้กระโทรมานะครับเนาะ
แม่นครับ
บัดนี้มาเบิ่งเบอร์ที่4ครับ
เบอร์4ครับ
เบอร์4นี่เฮ้ยพี่กับน้องกันบอก <laughs> คือกันแต่
คอกเดียวกัน
อ๋อง้อคอเดียวกันเบอร์4 เบอร์ 5 เบอร์ที่
มาคอกเดียวกันครับ มาคอกเดียวกันคนละแม่
4กับแดงจึงคืงคือกัน
แดงโบดขาไงสูง140ครับตัวนี้
ตัวนี้ความสูงเอาไปก่อน 140อายุ13เดือน
หัว13 เดือน แม่นครับที่2 13 เดือนประมาณนี้
ลูก ทางไหนเลยครับตัวนี้
บ่มีซื้อครับบ่มีซื้อบ่มีใบ
สองตัวนี้เนาะ
แต่ว่ายาวสูงดูกไงหนังหนา
เห็นนี่แหละครับตามแต่ว่าข้อนี่ ย่นคักได้พี่น้องผมนะข้
แม่นครับหนังหลาย
อหนาคักหนาเนี่ยครับ นี่
เข้าใจได้พี่น้องต้องฟังอายุฟังส่วนสูงขันเฮาอยากฮู้บัดนี้ขันบ่มั่นใจบ่คักแกเอาตลับเมตรมาแทกเจ้าของเบิ่งก่อน
ครับครับ
จังค่อยสั่งว่า งัวอายุ สูงซ้ำนี่มันอายุประมาณนี้ มันที่สมส่วนหรือว่ามัน balance กันบ่หรือว่ามันแม่นบ่นะครับจังซี่
คอเชียงขาเล็บเอาซักครับแม่นี่ซักดีน้ำลางเห็น หน้าตาง่วกะ อายุนี่น้อยอยู่ด้วยครับเด้อ
13เดือนครับน้อยๆครับมื้อนี้หัว
12 13ปีน้อยๆเนาะ
น้อย แม่นครับ13 เดือนปีนิดๆ
เบอร์ที่4นี่เปิดราคาได้ครับ
จัดครับ จัด เอาแบบ พี่น้องถามหาหลายอีพีว่าหันรุ่นนี้ไส้นี่ครับ19ครับ
19,000
19,000ครับ 19,000
โอ้เด็ดเลยครับ ได้รับร้อยสูง140นี่
แต่ว่าออกค่ารถเองนะครับ
ตัวนี้ ฟรีบ่ส่งฟรี100 โลบ่ ตัวนี้
พี่ร้อยโลตี
19,000ได้พี่น้องนี่
19,000ครับ
งามๆเนี่ย
เอาส่งฟรีเลยเหรอ
นี่
ฮะ
มีส่งฟรี100 โลอีกคือเก่าโอ้
แม่นครับ
ถือว่าคักเด้อเดี๋ยวราคา19นี่เนาะเอาสำหรับผู้ เงินบ่หลายทุนบ่หลายปานใดอยากได้เลี้ยงอยากเลี้ยงงัวงามคือเพิ่นนี่เนาะ
แม่นครับ
มีครับมีนี่ครับตัวนี้เลยครับนี่
สีกระเข้มครับ
โอ้ยสวย
หนังกระไหล
สวยดีครับเด้อนี่งามเด้อ หางซื้อหางตองหางเหยียดนี่เบอร์ที่4เนาะ
แม่นครับ
มาคอกเดียวกันกับเบอร์ที่5ครับบัดนี้มาเบอร์ที่5ครับพี่น้องบัดนี้
เบอร์ที่หาขาบักนี้ครับ
แข้งขาดูขาใหญ่เพิ่นนี่
ไทยมดลุนคุณแล้วครับเพื่อนเนี่ย
บัดนี้หนังข้อก็หลายเด้เพิ่นนี่
แม่นครับ
สีแดงสูสีกันเนาะพุ่นน่ะ งอสีพุ่มๆจักหน่อยตัวนี้เนาะ
แม่นครับงวดจับได้บายได้สุดโตด้วยครับ
สูงหลายไปเลยครับแม่นี่
ตัวนี้กะเบียด104ครับ
เบียดเบียด104
13 เดือน
อายุกะ13 เดือน
แม่นครับแต่ว่าเปิ้นขานะครับ <laughs> เบิ้งเปิ้นขา
บ่หัวพอได้เฮือนเนาะ
แม่นครับกับงวดพวกหลอดพวกเสื่องโตอยู่นี่คันออกมาเป็นงวดเลี้ยงกะสีลักษณะนี่แหละครับแต่ว่าเขาบ่ได้ว่าลูกตัวนั้นตัวนี้ดอกเพราะมันบ่มีใบ
เอา ครับ
ส่วนใบผสมน่ะผมไม่ได้เป็นหมอ ผมน่ะบ่รู้นะมาจากไหนผมก็ไปจังซั่นแต่ว่าแม่นครับผมสิเบิ่งแต่ตัวงัวอย่างเดียว
เพิ่นให้มา ว่าเป็นตา
แม่นครับมันเป็นตามันมีก็คือมีบ่มีก็คือบ่มี
เนื้อดี เนื้อดีหนังดี
นะครับแต่ที่ว่าจังรถเพิ่นลืมใบลืมหยังพอพยุงบ่อยู่ที่ พยุงก็ส่งไปรษณีย์ไปให้นะครับอาจสิซ่าแหน่จักหน่อยก็ขออภัยนะครับ
ถ่ายหน้าหนาครับดีถ่ายหน้าหนา เบอร์ที่5นี่ราคาไหนครับ
หนาๆไงๆห้วยมันได้
ถ่ายหนาดิตัวนี้ ถ่ายหนาขาใหญ่พร้อม
แม่นครับมันได้จัดแล้วก็จัดให้ปลานั้นเพียง FC ถามมาหลายแม่รุ่นนี้แม่ เบิ่งนะครับพูดอ่ะ
หนาเลยตัวนี้เนาะ
หนาครับบึก
หนาบึกเลย
ใหญ่โบด
งอใหญ่ปากใหญ่ เป็นตาให้ลูกให้เต้าดีเนาะ
แม่นครับหลังปีเหล็บเสียบครับ
นี่ครับเลี้ยงครับเอามูนี่ละ
19,000ครับ
นี่ครับ ราคามันเป็นตาเลี้ยงพี่น้อง คือเฮาซื้อไปนี่กำไรแน่นอนเพราะว่าต้นทุนบ่สูงเนาะ
แม่นครับ
ต้นทุนบ่หลายบ่สูงครับนี่ 19,000นี่ครับเป็นงัวแม่พันธุ์นะครับเด้องัวเลี้ยง เลี้ยงงามๆน้ำมูกะ
นี่ครับ
ราคาบ่สูงนี่ครับคู่นี้เลย
ย่างสวยครับคุณนี่
หรือ เบอร์4เบอร์5ยกไปเลยก็ได้
แม่นครับ
นี่ครับ ส่งฟรี100 โลคือเก่าเนาะ
แม่นครับโอ้สมัยตะกี้มาถามหาดอกครับ <laughs> สามผมแต่ว่าเดี๋ยวนี้กะ
ออกอันตะกี้ตกท้องกันมื่นหน่อยเด้ครับ
แม่นครับวันนี้
ออกลูกตกท้องมื่นหน่อยเด้
ช่วงนี้ ซื้อกันหลาย นะครับแล้วก็ที่ไปสำรวจมาอยู่2-3ก้อนที่มาลงคลิปกับพยุงสำรวจมาแล้วพวกนี้มีแต่สาวสี่สาวหานะครับงัว
ราคา
รุ่นนี้แต่ว่าคำว่าโปรของผมคือผมอาจจะเฉลี่ยใส่กัน
เฮาคิดเบิ่งสิรถคันเป็นงัวเฮานี่
เขาสิขายบ่ที
เฮาสิขายบ่19เฮาก็อยากได้งี้เนาะ
แม่นครับ
แต่ว่าเพิ่นสิซื้อให้เท่าใดก็อีกเรื่องนึงแต่ว่าเฮาก็บ่อยากได้ในราคา19นี่เนาะ
แม่น แม่นอันนี้มันก็ใหญ่ครับแล้วบัดนี้คัน 19นี่
แล้วก็ส่งให้พร้อม
รวมค่ารถไปแล้วมันก็เหลืออยู่16 17เป็นว่าล่ะครับบาทนี้ถ้าเกิดว่าเขาไปเลี้ยงสมมุติว่างัวที่เขาเสื่องนี่สิเขา2
ครับครับครับ
ปีฟันแท้1คู่มันจะอยู่19เป็นไปบ่ได้ครับพอเป็นเนื้อมันในไก่
ครับผม
20,000กว่ามันก็มีกำไรแต่ว่าคันไปซื้อซ้ำนี่ต่อฮอด
ครับ
3-4 หมื่น ผมมีบอกเลยว่า เปอร์เซ็นต์ขาดมันหลายอยู่แล้วล่ะคันเขาสิขายนะครับแต่เขาตีว่าเป็นงัวเลี้ยงนะครับ
ตัวนี้ถ่ายหน้าหนาคนหางก็งามเอา
19,000 บาท
เด็ดๆครับมื้อนี้
ส่งฟรีอีก 100 โล
ครับพี่น้องครับบัดนี้ต่อมา เป็นแพ็คคู่ด้วยครับเด้อ
เบอร์ 6เบอร์7
เบอร์ที่6เบอร์ที่7เป็นเพศแม่ทั้งสองโต เป็นสาวน้อยๆงามๆครับนี่เป็นตาเลี้ยงอายุประมาณเท่าไหร่ครับนี่
อายุกับประมาณ9 เดือนครับ8-9 เดือน
อายุกับประมาณ8 ถึง 9 เดือนเอาพี่น้องนี่ครับเด้อเบิ่งรู้เห็นเราอยากได้ครับนี่ ความสูงนี่ อยู่
120
125 25 20ขึ้นไปเนี่ยเนาะ
แม่นครับ กะไต่ลาวนมพยุงเหรอครับนนนี่
นี่ครับ ใหญ่ไว้กำไรมาไว้เด้อครับซุ่มนี่
แม่นครับ
เบอร์6เบอร์7ครับข้อแข้งขา
จัดแพ็คคู่ครับ FC ถามหลาย EP บางหันเอาว่าทัน
งามที่ครับนี่งาม
สร้างหลายครับ
เกี่ยงคอลอนแคลนดีดี
พวกนี้เป็นบามันพามาแล้วนะครับบ่แม่นไทกี่ไทกระโดนหรือไทขี่แกนนะครับแล้วก็มูนี่เลี้ยงไว้อ้วนไว้กำไรดีครับ
ครับ
จัดพิเศษแพ็คคู่ครับ
ราคา
2 ตัวตัวเมียทั้งสองนะครับ 19,000 ครับ
19,000พี่น้องบาทเนี่ย
19,000 ครับ
สำหรับผู้มีเงินสำนีอยากได้เลี้ยงสองโต
แม่นครับออกค่ารถเองนะครับ
งามบ่ครับพี่น้อง 19,000กาเฉลี่ยตัวละ900 9,500เนาะ
ครับ 8-9 พันแล้วครับประมาณนั้น
บัดนี้เฮามาไล่ค่าลงค่ารถอีก
แม่นครับ
อาจจะถึงตัวละ 7,000 เห็นด้วย เห็นบ่หาค่ารถออกเนาะนี่
แม่นครับ เอาว่านี่คือ2 ตัวออกค่ารถเอง
อ่ะพี่น้อง
นะครับ 19,000 บาทครับตัวเมียทั้ง2 ตัว
19,000 เบาๆสูงนี่ผมว่าน่าจะเห็น125เนาะ
ครับอยู่ประมาณนั้น
ประกันไว้ที่120บวก เป็นตะเลี่ยงนี่ครับสำนี่ เลี้ยงไว้5 ปีบ่ขายนี่เต็มคอกอัญญะ มีจาก10ตัวมึงได้สิ่งสี่เนาะ
แม่นครับ
อ่ะเบอร์6เบอร์7เนาะ
ครับ
ไปเบิ่งอีกชุดหนึงครับ
เบอร์8เบอร์9ครับ
นี่พี่น้องวันนี้เบอร์8เบอร์9บ่ ส่งอัญญะได้บ่นี่
นี่ครับ
ชุดนี้นี่ส่งหนังหนาๆจากหน่อยได้นี่
แม่นครับ
โอ้ตัวนี้บามันมาหลายได้นี่นี่ตัวนี้
มันหลายตัวนี้หนาเลิกครับตัวนี้
นี่ตัวนี้บามันหลายครับติดบามันหลาย
แข้งขาใหญ่โบดนะครับโบด
ติดโบดอีกต่างหากเนาะ
หัวหลุนครับ
ชุดนี้ครับสวย เบอร์8เบอร์ 9อายุกับประมาณ
เบอร์8เบอร์9ครับ ประมาณ8-9 เดือนเดือนครับ
8-9 เดือนเป็นเพศเมียทั้งสองโต
แม่นครับ แม่นครับ
สูงนี่120บวก
แม่นครับ
แต่ว่า125เนี่ยจะเห็นอยู่นะผมว่า
ครับผม
ตัวนี้หนังหนาได้สดคอแข้งขาดีเปิ่นขาในคอขาดำเครื่องดำปื้อโค่นหางไงครับตัวนี้น้ำหางตรง
ตัวนี้ได้ไงแต่ว่าท่านได้เต็ม
โอ้ โตดีได้ยาวได้ใหญ่ตกน้ำเลี้ยงหน่อยนึง
แต่ว่ากินสุดแล้วครับ แต่ว่ายังขาดน้ำเลี้ยงน้อยๆอันนี้หลายๆท่านที่ติดตามบาง EP แรก EP 2พยุงกับโทรถามเพิ่นนะครับเพิ่นก็ว่า โว้ยหัวขาดน้ำเลี้ยงว่าแต่มันเนื้อหนังได้นะครับกระดูกได้เนื้อหนังได้ไปเลี้ยงข้าวเดียวแม่นี่หลีครับข้าวเดียวเหลี่ยมเลยครับหัวมันเนี่ย นี่ครับ เบิ่งครับมันกินสุดแนวเลยครับนี่
ชุดนี้เปิด ราคาเวลาได้ครับชุดนี้
19,000ครับ2 ตัวครับ
ซ้ำกันกับชุดลงหัน 19,000
แม่นครับ
ออกค่ารถเองคือเก่า
19,000บาทออกค่ารถเองครับ
โอ้ตัวนี้น้ำลังหนาเนาะตัวนี้เนาะ
เบิ้งกกหางกับพัวหางครับปุ่น
ตัวนี้หนาดิโอ้ได้สิจัง10แม่มึงเด้เนาะ
แม่นครับงามครับเลี้ยงซะนี่อ้วนอุปุยปิ
ให้กินห้ามอยู่2 เดือนทันล้านี่
แม่นครับ
หนังนี่จูดิน <laughs> จังสีเนาะ ใหญ่ไว้กำไรไว้ครับซุ่มนี่ นะครับบัดนี้สีผ้าไปเบิ้งพ่อพัน
ครับอนาคตพ่อพันธุ์ถามมาหลายหาได้กับบ่ทัน
รอๆเลยครับไปเบิ้งครับ ครับบัดนี้รอๆไม่
มาแล้ว
แดง
ส่ง พิตตี้ไปหามาแล้วครับ
เบิ้งพี่น้องเบิ้งแดงคักแดงไงมันลูกพ่อใดหน่อยนี่เนาะ อ๋อ
ตัวนี้นะครับ ตัวผู้ เป็นลูกของ CY 133ครับ
CY133 อายุจักเดือนครับ
อายุ10 เดือน
10 เดือน
แม่นครับ
โอ้ส่งพอพันธุ์ปาดหนอก ขาตรงหนอกด้วยพี่น้องนี่ขาตรงหนอกหนอกตรงขา
สีไม่ต้องสืบครับ
ไม่ข้อไหม น้ำล้างองศาดีด้วยเนาะ
แม่นครับ
องศางามแข้งขาใหญ่ งูหน่อยด้วยครับเด้อถ่ายนี่เบิ่งหัวถ่าย สีนี่ถือว่าหามาแข่งเลย ประเภทสีนี่
อันนี้พิตตี้อยากได้ครับ
โอ้
เลขาอยากได้
เออ
บาทนี้อยากได้แล้วนี่ ก็เลยเอาเขาอยากความไปเสียงไว้ บาทนี้วันเกิดครับ
อ๋อ
เพิ่นสิว่าเปิดให้พี่ไอ้น้องครับตัวนี้แต่ว่าพายุนี่ผมว่า สิแพงไว้ให้มันได้จัก15 16 เดือนมันสิ เต็มมือกึ่งเลยครับเนี่ย
เลยแพงบ่ได้ติ
แม่นครับนอกนี่ล่มเลยแหละครับเนี่ย
เอาพี่น้องเบิ่งอยู่ด้วยครับเด้อเห็นแล้วครับขันอยากได้งัว พ่อพันธุ์รอๆแดงๆเลี้ยงสีนี่เก็บมาเนียนขนาดเลยเนาะ
แม่นครับ
เก็บสีมาดีขนาดเลยงัวตัวนี้ ขันอยากได้กะ เบอร์นี้ครับ
พายุเปิดไว้ตัวนี้ 25,000 บาท
ที่พยุงเปิดไว้
เพิ่งเปิดไว้
วันนี้พิตตี้เปิดเท่าไหร่
บัดนี้วันเกิดพี่ตี้ให้พี่ตี้จัดครับ
ราคาครับปัจจุบันล่าสุด
ล่าสุดอ้ายพยุงเลาเปิดไว้25,000 บาท แต่ว่ามื้อนี้หนูมาจัดโปรให้เด็ดๆจ้ะ19,000 บาทออกค่ารถเอง
19,000ไม่
จังบ่19,000
<laughs> บัดเนี่ยเบิ่งหนอกครับหนอกตั้งโจโก้แล้วพี่น้องเลยเบิ่ง
โอ้จ้ะ
19,000
นึกว่าเขา
เอาแต่สีมันกับพวดเหรอครับ
ญาติแล้วครับญาติกันแล้วนี่ แต่สีนี่ก็
พอฟ้าวนะครับพวกขามัวพอพันเสือครับ
ข้อก็หนาครับเนาะอุ้ยตัวนี้ข้อหนาครับ
แม่นครับ ซื้อเพิ่นกับขวบมานะครับแต่ว่าไม่ได้หยังครับเอาจัดให้ตามใจพิตตี้ครับมื้อนี้
ไข่หำดำปืดๆดิครับมัน งัวน้อยอยู่ไข่หำมันออกเนาะ
แม่นครับ
ไข่หำดำปืดๆอยู่หนอกอุ้ยหนอกอยู่
แต่ว่าหนอกนี่ออกแล้วหนังออกแล้ว
นี่ครับกึ่งกามใส่เลยนี่ <laughs> ใหญ่ครับเนาะหนอกเนาะ
หนังคอดนี่ครับนึบเลยครับ
ขานี่ซื้อริ้วเลยครับนี่ขาตรงหนอกหนอกตรงขานี่
แม่นครับ
หายากครับ โอ้นกดีเนาะ
แม่นครับ
นกเพอเวอร์ดีครับตัวนี้ บ่ก้มหัวให้ไผเลยนี่ <laughs> นี่ครับงัวพ่อพันธุ์เอาเพิ่นเป็นเด็กน้อยอยู่ดิครับนี่เป็นเด็กน้อยอยู่
ตัวนี้พิเศษแล้วสิมีอีกตัวหนึ่งจ้ะจัดโปรพร้อม
เอามีอีกบ่
มีอีกจ้ะ
ไม่พี่น้อง เอาพ่อเฝ้าครับตัวนี้
อย่าจัดเบิดคอกนะครับจัดเอาแค่แต่ซ้ำนี่พอครับว่าเกิดดูในงานเขาครับ
ร ออีหลีครับตัวนี้
เดี๋ยว
รอคุณ
ประธานห่างสิ หนักครับนี่
มื้อนี้วันเกิดมื้อต่อไปก็เกิดอยากจัด
เกิดจากจัดอ้าวเกิดซื้อมือ
ได้ ค่ะ
จัดหลายต่อไปเลยครับ
เกิดซื้อคลิป ครับไปเบิ้งตัวต่อไปครับ ครับบาทเนี่ย
มาทางนี้
ไม่พี่น้องครับน้ำหา มาพ่อแล้วครับบาทเนี่ย ป๋าจะได้ไปอ้วนไปหนาไปตันทั้งเดียว
ถอย
เบิ้งไทยเบิ้งไทย
มา
ปื๊ด มันสิบ่700 โลอยู่บ่หัวตัวนี้ หลังนอนได้สองคน <laughs> หลังนอนได้สองคนครับ นี่
นี่ครับ
พูดอะ
ลูกผสมบีฟมาสเตอร์
บีบพ่อเป็นบีบบ่ครับเนี่ย
พ่อเป็นบีฟครับ
อ๋อแม่
บ่มีใบมีอย่างเดียวแม่เป็นเล่
เป็นเล่
เบิ้งครับ
หลังนี่บื้
อายุ 13-14 เดือนเป็นฟันน้ำนมอยู่นะครับนี่ฟันน้ำนม
อ ประเภทฟันน้ำนม
ฟันน้ำนมครับประกวดได้ครับตัวนี้ผมบอกเลยหู้
13-14 เดือน อุ้ยที่มากินกล่องคนเบื้องข้อครับ เล็บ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 มาสวยจัดสวยจัด เอาสายนี้ด้วยครับสายเนื้อด้วยครับเด้อบาดเนี่ยมาพอแล้วของหนาของไงของงาม เล็บ หา ไทย นี่แหละพี่น้องบีบมาเตอร์
ใหญ่หนาเนี่ยจ้ะถ่ายใหญ่ๆหนังหนาๆ
กั บเล่ผสมกันมา
หู้ครับหู้
บีดพาเล่เล่พาบีบ
เชื่องจ้ะเปิดจ้ะเบิ่ง
ตัวนี้ผมว่าสิเอาล้อไปแต่ไปยำเป็นงานประกวดไหมครับ
ได้ดิเนาะ
แม่นครับอายุแค่13-14 เดือนเขาปั่นได้
เป็นแม่พันธุ์สบายสบายได้ดินี่
เป็นแม่บอกได้เล็บก็งามแข้งขาหนางามหมดครับ
มึงหางมึงพี่น้องมึงโค่นหาง
งามสุดเดียว
ด้านหลังกับเปเล็บเก็บ
เก็บไว้ในข้อได้กันนี้มาจูงออกมาอีกอยู่เลยครับนี่
ทับไป ทับมันเขาไปอีกมึงได้นอนนี่ไหม
แม่นครับก็สิได้กระดูกของห่างแต่ว่าผมว่าเอาบี
เอาบีบซะอีก
บลอยซะอีกรับรองว่านี่เนื้อโตนี่เป็นบีบนะครับหน้าคอหัวหน้าพิจารณานี่เป็นเล่ นะครับ หน้าคอหัว หัวล้นอีกนะครับ
พูดอ่ะ พูดอ่ะ
ล้นเองครับ
มึงคอ
เบื้องหนังครับนี่เบื้องเล็บกับงามครับ
คุณดีตัวละเนาะเป็นตาหักเนาะ
แม่นครับนี่เป็นตาหักครับเพิ่
มูนี่แห้งขนาดนี้เนี่ยแห้งขนาดนี้
นอยากได้เอาผมมาเชียงไว้ควักว่าสิเอานี่นะครับให้สองตัวบัดนี้ว่ามันเกิดเลยจูงออกมาครับ
เอา
พายุว่าสิว่าเปิดว่าผมอยากเอาไว้แต่ว่า พายุกัด สิปล่อยอยู่ที่39ครับตัวนี้
ขันปล่อยมันเถอะ
ขันปล่อยครับแต่
ให้แม่เจ้าของปล่อยอ่ะ
ขันแม่เจ้าของปล่อยแต่ว่าพิตตี้เขาว่าวันเกิดเอาให้ไปให้เจ้าพี่เจ้าน้องซะนี่ครับเบิ้งหางครับ
เอาครับ วันเกิดวันนี้พิเศษพิเศษพี่น้องเบิ้งคลิปนี้อยู่ถือว่าโชคดีเนาะ
แม่นครับ
เนื่องในวันเกิดครับ เปิดราคาเลยครับนี่
29,000 บาทค่ะ
จ้างบักสัง
29,000 สูงนี่วัดเบิ้ง120 30บ่
ไล่ครับ พี่ไล่ผมไล่35
135บวก
โอ้สูง135บวกด้วยครับเด้อนี่
บวกครับ แมนครับ บานี้ไปเลี้ยงไปขุนไปอัดดีๆนี่ขายเหนื่อยอะไรกันเลยครับมั่ว
29,000นะ งามงามครับงาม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 ไม่กับ
เชื่องเชื่องหูหู
เนี่ยเกิดดูเด้อแบบนี้
บ่ใครพอโดนได้ครับเนี่ย หูยหลัง
ไปเล็บ
บาดหลังนะขี่ไปหน้าหนึ่งเด้เนาะ โอ้ โดนพอที่นึงแล้วครับแบบนี้หนาคักหนาแน่ บีบเล่เนาะ
แมนครับ
ครับมื้อนี้เบิ่งกันอยู่11เบอร์
แขนครับ
แคนแน่นๆเปี้ยเลยครับมื้อนี้
แมนครับ
ประเภทเกรดพรีเมียมหนาๆหรือว่า
นี่ครับ
ต้นทุนน้อยๆก็มีให้
ติดต่อสนใจติดต่อได้นะครับ เพิ่นว่าแล้วก็ว่าเลยแหละ <laughs> ว่าอย่างว่าอะไรเสาเก้าออกเขาเองครับ
เด็ดเด็ด
นี่ครับ
ครับขอบบุญขอบคุณ
นี่ครับ
FC ทุกคนที่เขามาติดตามรับชม
สวยๆงามๆโปรไฟล์นี่ได้เลยครับนี่
นี่เนาะสวยเลยเนาะ งามขนาดเลย
แม่นครับ
ถ่ายคลิปครับพี่ยังฝากพี่
ก็
น้องให้อีกบ่
ท้ายคลิปนะครับก็ฝากติดตามนะครับทางช่องอนันต์ออนทัวร์นะครับกดแชร์กดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งนะครับ